ท่านขาในการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ค่ะทางกระทรวงอุตสาหกรรมก็ได้นำผลิตภัณฑ์ฮาลาลมาประชาสัมพันธ์ให้กับท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็คณะรัฐมนตรีได้เยี่ยมชมก่อนการประชุมผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยมีความน่าสนใจมากน้อยเพียงใดคะท่านคะ
ค่ะก็โอ้ยมีเป็นรูปแบบการจัดงานนะคะมีเป็นคูหาเพื่อแสดงตัวอย่างสินค้าเลยต้องบอกว่าที่รัฐมนตรีพิมพัฒนาวิชัยกุลนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตัดสินใจจัดเป็นงานเนี้ยขึ้นมาเพราะว่า
อืม
อยากจะให้เรื่อง สินค้าหรือว่าความเป็นไปได้หรือศักยภาพด้านฮาลาลของเราเนี่ยพูดไปมันก็อาจจะเป็นเพียงแค่คำพูด
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้คือเอามาให้เห็นเลย
อืม
ถึงจับต้องได้นะคะให้จับต้องได้เลยว่ามันมีอะไรบ้างนะอย่างเมื่อวานนี้งานมันมีเมื่อวานนี้นะคะมีทั้งเรื่องเอาเรื่องอาหารเครื่องสำอางเครื่องนุ่งห่มเสื้อผ้ามานะคะมีการจัดแสดงอาหารบนเครื่องบินจากของการบินไทยด้วยนะคะ
ค่ะ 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 อ๋อค่ะ ค่ะ
ค่ะก็ครัวการบินไทยอันนี้ ต้องบอกว่าขึ้นชื่อในเรื่องอาหารอร่อยนะแต่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่ามีอาหารฮาลาลนะคะอยู่ในนั้นด้วย
<chuckles> ค่ะ
เมื่อวานนี้ต้องบอกว่าทางท่านนายกแล้วก็คณะรัฐมนตรีเนี่ยให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะคะโอ้ยมันมีหลายเรื่องเลยเครื่องสำอางเรื่องแฟชั่นนะคะที่เอามาโชว์กันหลายๆชุดก็สวยมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะในส่วนของการประชุมวานนี้เองทางที่ประชุมก็ได้มีมติเห็นชอบแต่งตั้งคณะกรรมการอุตสาหกรรมฮาลาลแห่งชาติแล้วก็ศูนย์อุตสาหกรรมเพื่อส่งเสริมผลิตภัณฑ์ให้เป็นที่ยอมรับตรงนี้จะมีส่วนที่จะทำให้การขยายตลาดฮาลาลของไทยทั้งในแล้วก็ต่างประเทศเติบโตยังไงบ้างอะค่ะท่านคะ
ค่ะต้องบอกว่าเมื่อวานนี้นะคะที่ออกมาจากครม.เนี่ยคือจริงๆเนี่ยนอกเหนือจากการแต่งตั้งเสนอตั้งคณะกรรมการอุตสาหกรรมฮาลาลแห่งชาติหรือกอหช.นะคะ
ค่ะ ค่ะ
มีอีกเรื่องนึงที่เป็นเรื่องตื่นเต้นเหมือนกัน
อืม
ก็คือการนำเสนอนะคะร่างแผนปฏิบัติการและพัฒนาอุตสาหกรรมฮาลาลไทยนะคะอันนี้เป็นแผน5ปีเลยจะครอบคลุมปี
ค่ะ อ๋อค่ะ
67ไปจนถึงปี2571 นะซึ่งอันนี้
ค่ะ
มีเป้าหมายนะคะก็คือเพื่อยกระดับอุตสาหกรรมฮาลาลไทยไปสู่การเป็น
อืม
Asian Hub Asian Halal Hub ภายในปี 2571 เลย
ค่ะ
ค่ะซึ่งอันนี้ต้องบอกว่า ตัวเป้าหมายนะคะหรือที่เราเรียกเป็น KPI เนาะของตัวโครงการนี้ค่ะ
ค่ะ
มีในเรื่องของการเพิ่ม GDP นะคะให้กับประเทศไทยในภาคอุตสาหกรรมอันนี้จะขยายตัวเพิ่มขึ้นไปถึง
อืม
1.2% เลยหรือถ้าคิดเป็นตัวเลขเนาะก็จะประมาณอยู่ที่
ค่ะ
55,000 ล้านบาทนะคะอันนี้คือเงินที่เราจะได้สามารถได้เพิ่มขึ้นภายใน
ค่ะ
5 ปีนอกจากนั้นไม่พอยังมีในเรื่องของการจ้างงานเพิ่มขึ้นด้วย
ค่ะ
ในแรงงานของอุตสาหกรรมอะค่ะตอนนี้เราตั้งเป้าหมายไว้ว่าอยากจะให้เพิ่มขึ้น 100,000 คน
อืม
ต่อปีเลยนะคะแล้วขึ้นต่อเนื่องไปจนถึงปี 2571
ก็5ปีใช่ไหมคะที่ตั้งเอาไว้
ใช่
อืม
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้น ตัวที่เป็นการตั้งคณะกรรมการอุตสาหกรรมฮาลาลแห่งชาติเนี่ยคือก็เป็นส่วนหนึ่งของตัวแผน5ปีเนี่ยแหละค่ะเป็นกลไกสำคัญที่จะช่วยขับเคลื่อนเนาะ
ค่ะ อืม
ให้เราไปสู่เป้าหมายที่ตั้งไว้อะค่ะ
ค่ะในส่วนของภาพรวมของตลาดฮาลาลโลกเนี่ยก็ถือว่าเติบโตได้อย่างดีมากๆเลยค่ะตรงนี้ก็มีส่วนสำคัญที่ทำให้รัฐบาลเนี่ยให้ความสำคัญแล้วก็พร้อมผลักดันตลาดฮาลาลของไทยเนี่ยให้เป็นศูนย์กลางในระดับภูมิภาคเลยทีเดียวเห็นมีการพูดถึงเมื่อวานนี้ค่ะ
ใช่เลยค่ะคือจริงๆเอาตัวเลขตอนปี
ค่ะ
2564 นะคะ
ค่ะ
ตลาดสินค้าฮาลาลโลกเนี่ย มีมูลค่านะสูงถึง 21 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเลยค่ะคุณมาลี
โอ้สูงมากค่ะ
ค่ะแล้วก็มันสูงอยู่แล้วนะยังมีอัตราเติบโตอย่างต่อเนื่องทุกปีด้วยนะ
อืมค่ะ
อันเนี้ยเขาคำนวณมาว่ามันเติบโตโดยเฉลี่ยประมาณ 7.5% เลยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งทีเนี้ยถามว่าตลาดมันใหญ่ขนาดนี้แล้วประเทศไทยเราอยู่จุดไหนใช่ไหม
ค่ะ
ต้องบอกว่าในปี 2565 ค่ะประเทศไทยเนี่ยส่งออกสินค้าอาหารฮาลาลมานะมูลค่าอยู่ที่ประมาณ 6,114 ล้านดอลลาร์สหรัฐ นะโดยตลาดส่งออกของเราเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นกลุ่มประเทศอาเซียนนะและ
อืม
62% เนี่ยเป็นประเทศอาเซียนเลยแต่ถัดลงมาก็จะเป็นของประเทศตะวันออกกลางแอฟริกาเหนือแอฟริกาใต้แบบบริเวณของทะเลทรายซาฮาราและเอเชียใต้นะคะแต่คืออันนี้มันแสดงให้เห็นแล้วว่าหนึ่งเราเป็น
ค่ะ
key player เราเป็นตัวแสดงหลักแล้วก็สองเนี่ย ในกลุ่มประเทศอาเซียนทั้งหมดเนี่ยเราเนี่ยมีศักยภาพมากๆเลยในประเทศไทยตอนนี้มีผู้ผลิตอาหารฮาลาลอยู่นะคะถึง
ค่ะ
15,000 บริษัทนะ
โอ้เยอะมากค่ะ
แล้วก็เราก็มีผลิตภัณฑ์แล้วก็ร้านผลิตภัณฑ์แล้วก็ร้านอาหารที่ได้รับตราฮาลาลเนี่ยค่ะถ้าตัวผลิตภัณฑ์นะมีอยู่ 166,000 ผลิตภัณฑ์แล้วร้านอาหารที่ได้รับตราฮาลาลเนี่ยก็มีอยู่ถึง
ค่ะ
3,500 ล้านนะคะแล้วก็ตัวเลขที่
อืม
Amazing แบบน่าตื่นเต้นมากๆคือไทยเนี่ยเป็นผู้ส่งออกอาหารฮาลาลเป็นอันดับที่
ค่ะ
11 ของโลกเลยค่ะคุณมาลี
โอ้ ค่ะ ตรงนี้
ค่ะ
ถือว่าเราได้มีการดำเนินการที่จะขับเคลื่อนตลาดของไทยเนี่ยและมีการส่งเสริมให้มันมีความต่อเนื่องโดยที่จะมีการบูรณาการกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องตรงนี้ยังไงบ้างอะคะท่านคะ
ค่ะ ต้องบอกว่าคือจากที่ฟังมาทั้งหมดเนี่ยดูเราแบบมีความพร้อมในเรื่องฮาลาลมากๆเลยใช่ไหมคะแต่ทีเนี้ยต้องบอกว่ามันมีอยู่2ปัญหาด้วยกันถ้าเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมฮาลาลในประเทศไทยอะค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ อืม
ปัญหาแรกเนี่ยก็คือในเรื่องของ หน่วยงานที่ดูแลรับผิดชอบในเรื่องของฮาลาลเนี่ยณตอนนี้คือกระจายอยู่ในกระทรวงต่างๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาผู้ประกอบการเนี่ยเขาจะติดต่อประสานเรื่องใดๆก็ตามไปเนี่ยจะมีประสบปัญหาในการติดต่อนะคะมีความลำบากแล้วก็มีข้อจำกัดเยอะมากอีกหนึ่งปัญหาเลยก็คือหน่วยรับรองมาตรฐานฮาลาลเนี่ยไม่ครอบคลุมแล้วก็ไม่ทั่วถึงทุกพื้นที่
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นการรับรองมาตรฐานฮาลาลเนี่ยบางครั้งก็ล่าช้า บางครั้งอายุการรับรองก็มีระยะสั้นและหลายๆครั้งเนี่ยก็ค่าใช้จ่ายสูงด้วยคือต้องบอกว่า2เรื่องนี้เป็น
ค่ะ อืม
pain point สำหรับผู้ประกอบการเลยแต่เนี้ยก็เป็นหนึ่งในเหตุสองเหตุผลหลักนะคะที่เลยมีการลุกขึ้นมาก่อตั้งนะคะคณะกรรมการอุตสาหกรรมฮาลาลแห่งชาติขึ้นมาซึ่งอันเนี้ยจะเป็นศูนย์รวมแล้วนะคะตอนนี้ลักษณะของเขาก็คือจะมีการยืมตัวข้าราชการจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆเนี่ยเข้ามารวมตัวกันอยู่ตรงนี้
อืม อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ
ก็จะเป็นเหมือน single service อะค่ะเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการในครั้งหน้าเนี่ยจะต้องติดต่ออะไรเกี่ยวกับเรื่องฮาลาลเนี่ยไม่ต้องไปไหนไกลละนะคะให้มาอยู่เพียงแค่ที่เดียวเลยก็จะเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนาอุตสาหกรรมฮาลาลของประเทศไทยตัวหนึ่งเลยค่ะ
อืม ค่ะ อืมก็คือหลังจากนี้ก็จะมีการตั้งขึ้นมาเลยใช่ไหมคะตรงส่วนเนี้ยค่ะ
ใช่ค่ะการตั้งศูนย์ที่จะเป็นเหมือนเป็นศูนย์ service อะค่ะก็เป็นหนึ่งในแผนการที่จะทำ
อืม ค่ะท้ายสุดค่ะอยากให้ท่านเน้นย้ำถึงการขับเคลื่อนการขยายตลาดฮาลาลของไทยที่รัฐบาลเนี่ยได้ร่วมกับทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชนเองในด้านต่างๆอะค่ะ
ค่ะก็ต้องบอกว่าในตัวแผน5ปีอะค่ะคือ
ค่ะ
เราทำเนี่ยมันมี3มาตรการหลักๆด้วยกัน
ค่ะ
มาตรการแรกก็ดูในเรื่องของ demand แล้วล่ะการส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศและการสร้างความเข้มแข็งของห่วงโซ่อุปทานนะคะเรื่องที่2ก็คือในเรื่องของ
ค่ะ
supply เมื่อกี้เรามี demand ไปแล้วเรื่องที่2ก็ต้องสร้างในเรื่องของการ supply การพัฒนาการผลิตและมาตรฐานอุตสาหกรรมฮาลาลของไทยเนี่ยอันนี้จะได้รับการพัฒนาให้มันดียิ่งขึ้น
อืม
นะคะแล้วก็มาตรการที่3เนี่ยก็คือการยกระดับปัจจัยแวดล้อมอุตสาหกรรมฮาลาลต่างๆไม่ว่าจะเป็นอย่างที่เล่าไปเมื่อกี้นะคะการจัดตั้งศูนย์อุตสาหกรรมฮาลาลไทยการทำระบบข้อมูลสารสนเทศอัจฉริยะ
ค่ะ ค่ะ
การพัฒนาห้องปฏิบัติการการทดสอบผลิตภัณฑ์ฮาลาลการพัฒนานิคมอุตสาหกรรมฮาลาลในพื้นที่ภาคใต้นะคะ
อืม ค่ะ
รวมไปถึงการพัฒนาฝีมือแรงงานและบุคลากรฮาลาลของไทยด้วย
อืมค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยต้องบอกว่าในระยะแรกเนาะเขาจะโฟกัสอยู่ที่5ผลิตภัณฑ์และบริการก่อนแต่ในอนาคตนี่จะขยายไปมากกว่านี้อีกตอนนี้เบื้องต้นก็จะเห็นในการดำเนินการในเรื่องของอาหาร
ค่ะ อืม
แฟชั่นยาสมุนไพรเครื่องสำอางนะคะ
ค่ะ
อันที่4คือโกโก้ฮาลาลและอันที่5ก็คือการบริการและการท่องเที่ยวค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเท่าที่ฟังดูเนี่ยคือแผนเนี่ยแน่นมากนะแล้วก็เป้าหมายเนี่ยไม่ไกลเกินเอื้อมในการที่จะให้ไทยเนี่ยมาเป็น
ค่ะ ค่ะ อืม
Asian Halal Hub ในปี
ค่ะ
2571 เนี่ยก็ขอให้คนไทยทุกคนยังไงช่วยให้กำลังใจกับทุกหน่วยงานและทุกคนที่เกี่ยวข้องในการทำงานตรงนี้ด้วยแล้วกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็เห็นแผนแล้วก็เห็นถึงอนาคตที่สดใสของอุตสาหกรรมฮาลาลของไทยเลยทีเดียวค่ะ เช้าวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณคุณรัดเกล้าอินทวงศ์สุวรรณคีรีรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะที่มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการส่งเสริมอุตสาหกรรมฮาลาลของไทยอะค่ะขอบคุณท่านมากค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีทุกท่านค่ะสวัสดี
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ